ชีวิตคืออะไร คำถามที่ได้ยินบ่อย แต่นิยามมักแตกต่างกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุ่นจะขอมาแบ่งปันหัวข้อนี้เนาะ ชีวิตคืออะไร ผ่านความคิดเห็นส่วนตัว เรื่องราวส่วนตัว หรือประสบการณ์ส่วนตัวที่ตัวเองมีต่อ นิยามของคำว่าชีวิตนะคะ แต่ก่อนอื่นก็อยากจะ ขอมาอัปเดตพลังงานกันก่อนดีกว่า ไม่ได้อัดคลิปมานานมากแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพลังงานช่วงนี้ ก็นุ่นว่ามันน่าจะต้อง หนักกันแน่ๆเลย ยิ่งสายจิตวิญญาณ แบบนุ่นเนี่ยคงจะลากเลือดกันนะคะ <laughs> ก็ เก้าจุดเก้า พอเท่าที่ผ่านมาเนาะ ที่จริงนุ่นว่ามันมันหนักมาตลอดนั่นแหละ แต่ว่านุ่นรู้สึกเลยว่าพอเท่านี้มันเป็น พลังงานที่ทำให้เราเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับ อะไรหลายๆอย่างที่บางทีเราคิดว่ามันมันหมดแล้ว มันไปจากตัวเราแล้ว มันตายจากตัวเราแล้ว อยู่ดีๆ เขาก็ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง <laughs> นั่นคือพลังงานด้านมืดหรือด้านปีศาจของตัวเราเองนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะขออัปเดตพลังงานเนาะ แล้วก็ บอกถึง ความรู้สึกพลังงานส่วนตัวนุ่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยฟังแล้วสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับพลังงานช่วงนี้ของตัวเองได้เลยนะคะ ว่ามันตรงกับ เอ่อมีประสบการณ์แบบเดียวกับที่นุ่นเผชิญหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับพลังงานที่ผ่านมาเนาะนุ่นว่ามันมันแรงตั้งแต่สิงหามาอยู่แล้วเนาะ ตัวนุ่นน่ะที่เคยเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะค่ะทุกคน อยู่ดีก็เกิดการเจ็บป่วยแบบติดต่อกันเนี่ย ทั้งโควิดทั้งไข้หวัดใหญ่เนี่ยคือ ติดกันแบบว่าไม่เว้นเลยมาเนี่ย สองสามรอบได้นะคะ ซึ่งมันแปลกมากๆจากเราที่เราเคยแข็งแรงเนี่ย นุ่นว่ามันคือการที่เขาจะล้างพลังงานในตัวเรา เป็นด่านสุดท้ายนั่นแหละค่ะ มันเลยอาจจะแรงกว่าที่ผ่านมา ค่อนข้างมาก อันนี้พูดถึงทางด้านกายภาพนะคะ ทางด้านการเจ็บป่วยเนาะ แล้วก็ ส่วนทางด้านจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจเนี่ย นุ่นว่ามันเป็น ช่วงพลังงาน พอเท่าที่ผ่านมาเนี้ยมันเป็น พลังงานที่เหมือนให้เราเนี่ยเผชิญกับด้านมืดตัวเอง ไม่รู้ว่า คนอื่นหรือเพื่อนๆเนี่ยเป็นกันหรือเปล่า แต่นุ่นว่าสายจิตวิญญาณทุกคนเนี่ยน่าจะโดนหัวข้อนี้กันนะสำหรับพลังงานที่ผ่านมา มันเป็นพลังงานที่ให้เราเผชิญด้านมืดหรือให้เรายอมรับ ปีศาจในตัวเราอีกครั้งนึงอะค่ะ เหมือนเรานึกว่าบางทีนิสัยแบบนี้ของเราเนี่ยมันมันหมดลงไปแล้วเนาะด้วยการที่เราพัฒนาจิตวิญญาณที่ผ่านมา เราคิดว่าเราไม่น่าเจอความรู้สึกแบบนี้หรือนิสัยแบบนี้ของเราแล้ว แต่ช่วงพลังงานที่ผ่านมามันเหมือนว่ามันกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนิสัยเสียที่เราไม่เคยเป็นมันมันผุดขึ้นมาให้ให้นุ่นเนี่ยได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ได้รู้สึกว่าอ๋อมัน มันยังไม่หมดนี่หว่า มันเหมือน เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีมันได้อีกต่อไปอะค่ะลึกๆแล้วเราคิดว่าเราดีขึ้นจากตรงนั้นแล้วแต่ที่จริงแล้ว บางอย่างเวลามีคนมาสะท้อนเราหรือเราไปเจอเหตุการณ์ที่ เอ่ออาจจะมันกระตุ้นสิ่งนั้นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้ว่าพลังงานช่วงนี้มันเป็นพลังงานที่ให้เรายอมรับ ด้านมืดหรือปีศาจในตัวเราอีกครั้งหนึ่ง ว่าเรามีตรงเนี้ยอยู่แล้ว เราตระหนักกับมันว่า มันจะหมดไปได้หรือยังอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีนิสัยเสียที่มัน มันเหมือนอยู่ลึกมากๆอ่ะบางทีเรา เราอาจจะคาดไม่ถึงอย่างเงี้ยมัน โผล่ขึ้นมาให้เราต้องจัดการมันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ สำหรับพลังงานช่วงนี้ที่นุ่นรู้สึกว่าจักรวาลเนี่ยเขามอบให้เราทุกคนไม่ใช่เฉพาะกับ Lightworker หรือสายจิตวิญญาณหรือ Starseed นะคะสำหรับมนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ย ก็อย่างที่รู้ว่าทุกคนโดนปลุกให้ตื่นรู้หมดแล้วเนาะแต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะ ยอมรับกับพลังงานตรงนี้หรือเปล่าสิ่งที่นุ่นเห็นได้ชัดว่าจักรวาลมอบให้เรามนุษย์ทุกคนในช่วงนี้คือนุ่นรู้สึกว่าเขามอบ เรดาร์ค่ะหรือว่าพลังงานตาที่สามที่ทำให้เราเนี่ยคัดแยกพลังงานที่ดีหรือไม่ดีได้ชัดเจนขึ้นโดยที่บุคคลนั้นบางทีไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอมพาธหรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสายจิตวิญญาณซะด้วยซ้ำ เหมือนเราจะสามารถแยกออกได้เลยว่าพลังงานเนี้ยมันดีกับเราหรือไม่ดีกับเราไม่ว่าจะเป็นการที่เราเผชิญ ออกไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนตื่นมาขับรถออกไปบนท้องถนนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแค่การขับรถเนี่ยเราสามารถแยกได้เลยว่าคนที่มันขับรถคันเนี้ยเนี่ยดูสิเขามีพลังงานที่แบบไม่โอเคหรือแม้กระทั่งการเดินผ่านหรือการเผชิญหน้าสถานการณ์การซื้อของการจับจ่าย ใช้สอยต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะ สัมผัสพลังงานผู้คนได้ลึกขึ้นได้ชัดเจนขึ้น เอ่อพวกเพื่อนๆรู้สึกอย่างนั้นกันไหมคะก็เม้นบอกได้นะว่า พวกคุณรู้สึกถึงพลังงาน เหมือนเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยที่จักรวาลมอบให้พวกคุณหรือเปล่า เหมือนเขาสามารถทำให้พวกเราเนี่ยคัดแยกสิ่งไม่ดีเนี่ย พลังงานไม่ดีเนี่ยออกจากตัวเราได้ได้ง่ายขึ้นนะคะเราจะรู้สึกถึง พลังงานที่เราจะป้องกันขอบเขตของตัวเองได้ได้ลึกขึ้นมากขึ้นโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็น Empath ไม่จำเป็นต้องเป็น Starseed ไม่จำเป็นต้องเป็น Lightworker แต่มันเหมือนมีสัญชาตญาณมากขึ้น นะคะแล้วก็อีกพลังงานหนึ่งที่นุ่นเห็นได้ชัดก็คือ หลายคนช่วงนี้เนาะมันอาจจะเป็นพลังงานที่ หนัก ถ้าคุณยิ่งต้าน กับสิ่ง ไม่ดีในตัวคุณนะคะ ด้านมืด นิสัยเสียเก่าๆ วงจรเก่าๆ ผู้คนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ อะไรก็แล้วแต่ที่นุ่นพูดมาหลายคลิปแล้ว แล้วคุณยังไม่ยอม surrender หรือต้านอะเนาะ จิตวิญญาณหรือพลังงานช่วงเนี้ยของโลกมันจะทำให้คุณกดดันคุณบีบคุณ ลึก มากๆ ดำดิ่งมากๆ จนคุณรู้สึกอาจจะสูญสลายได้ ถ้าคุณไม่เข้มแข็งพอค่ะ ตรงเนี้ยมัน มัน เป็นการที่เขาจะต้อง เหมือน activate เปิดใช้งาน เอ่อ พลังงานที่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณแล้วค่ะ แต่ถ้าบางคนยังต้านตรงนี้อยู่เนี่ย นุ่นว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอาจจะไปถึงจุดที่ Dark Night of the Soul ได้อีกรอบนึงเนาะ สำหรับ Lightworker บางคนด้วยเนาะ หรือสำหรับ เอ่อ มนุษย์บุคคลที่กำลังเหมือนรู้สึกว่าตัวเองถูกเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ surrender เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของพลังงานช่วงนี้มากๆค่ะทุกคน เนาะ อย่าไปต้านมันค่ะ อะไรที่ มันเป็นด้านมืดในตัวเราหรือ เป็นความลำบาก ความเจ็บช้ำ ความทุกข์ ความดิ่งดาว เผชิญกับมัน รู้สึกกับมัน ตระหนักกับมัน เสร็จแล้วปล่อยวาง แล้วจักรวาลจะมอบพลังงานฟื้นฟูให้คุณเอง เมื่อคุณยอม surrender เนี่ย เขาก็มักจะส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ย เพิ่มมาให้ใน จิตวิญญาณหรือในพลังงานของคุณ นี่คือพลังงานของ portal ที่ผ่านมาที่นุ่นสัมผัสได้ อีกพลังงานหนึ่งที่จะพูดไม่ได้เลย นุ่นรู้สึกว่ามันเหมือน เหมือนทำให้ตัวนุ่นเองนะที่อยู่บนสายจิตวิญญาณเนี่ย มันกลับไป back to basic อะค่ะ เหมือนเราคิดว่าเราอยู่บนจุดสูงสุดของการตื่น ของจิตวิญญาณ แต่ที่จริงแล้วจุดสูงสุดอะ มันก็คือจุด เริ่มต้นนั่นแหละ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนไพ่ก็เป็นไพ่ The World อะค่ะ เหมือนว่ามันหมุนรอบพอเราไปถึงจุดสูงสุดเขาเหมือนให้เรากลับมา back to basic อีกรอบเพื่อจะเอาตรงเนี้ยมาบูรณาการกับชีวิตประจำวันของเราให้ได้ เหมือนเราเคยจบปริญญาตรีบางทีเขาก็วนให้เรากลับมาเรียนปหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเรียนซ้ำๆเพื่อให้ทบทวนว่าเราเนี่ย ปลดทุกอย่างได้หมดแล้วจริงๆไหม โอเค นี่คือพลังงานที่นุ่นอยากอัปเดตให้ทุกคนฟังช่วงนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บางคนสอดคล้องกับพลังงานที่นุ่นเจอในช่วงนี้หรือเปล่า เรามาเข้าสู่หัวข้อกันดีกว่าค่ะว่าชีวิตคืออะไร ก็ ฟังเป็นพอดแคสต์นะคะ หรือฟังเป็นพลังงานดีๆที่อยากแบ่งปันให้กัน ให้กันฟังกันแล้วกันค่ะ ก็ ชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่นุ่นเนี่ยรู้สึกว่านุ่นเนี่ยได้ยินบ่อยมากนะคะทุกคน ไม่ว่าจะทางการอ่านหนังสือทางคลิปต่างๆ หรือตามรายการที่บางทีเราเคยดูเนี่ย ที่เขาถามแขกรับเชิญที่เป็นเหมือนสายแบบว่า จิตวิญญาณหรือสายศาสนาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคำตอบของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามมุมมองที่เขามองชีวิตเขานะคะ หรือประสบการณ์ชีวิตที่เขาได้รับมาเนาะ วันนี้นุ่นน่ะอยากจะขอมาแบ่งปันมุมมองความคิดของตัวเองค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยเรียกตัวเองว่า นักเดินทางทางจิตวิญญาณละกันนะคะ ชีวิตคืออะไรสำหรับนุ่น ชีวิตคือเรื่องราวในชีวิตเราที่เราเจอมาในแต่ละช่วงชีวิต เราเนี่ยเดินผ่านอายุหนึ่งขวบ สองขวบ ไปเรื่อยๆ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนะคะ คนเราเนี่ยมีหนึ่งขวบ สองขวบ หรือจะยี่สิบสามขวบ ยี่สิบหกขวบ สามสิบเอ็ดขวบ ทุกคนเนี่ยผ่านอายุแต่ละปีนั้นในตอนนั้นเนี่ย ได้แค่ปีเดียว ปีเดียวเท่านั้นค่ะ ที่คุณจะมีเวลาอยู่กับเขาคนนั้น คุณมีเวลาอยู่กับเขาคนนั้น ซึ่งก็คือตัวคุณเอง ตอนอายุ สิบขวบ สิบเอ็ดขวบ สิบสองขวบอะไรก็ว่าไป คุณมีเวลาอยู่กับเขาคนนั้นได้แค่เวอร์ชั่นละหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตก็คือคุณได้สวมบทบาทตัวเองในเวอร์ชั่นนั้นเนาะ ได้คนละหนึ่งปีเนาะ ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตอารมณ์ความรู้สึก ในตอนนั้น เวอร์ชั่นนั้นเนาะ ชีวิตที่เราได้เจอตัวเอง แต่ละในบทบาทของทุกๆช่วงชีวิตที่เราเติบโตค่ะ ในแต่ละปีค่ะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยทุกคนตัวเราก็เปลี่ยนไปทุกๆปีค่ะ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้สังเกตตัวเอง เพราะมนุษย์เนี่ยมักวุ่นวายหรือว่ายุ่งไปกับชีวิตประจำวันที่ผ่านมาในแต่ละวันค่ะ เพราะบางทีเราเนี่ยก็ซึมซับหลายๆอย่างเนาะ เวลาเราออกไปใช้ชีวิตเนาะ ซึมซับผู้คน ซึมซับสถานการณ์อะไรพวกนี้ จนบางทีเนี่ยเราลืมจดบันทึกตัวเองในช่วงอายุสั้นๆตอนนั้นเนาะว่าคุณเนี่ยเจออะไรและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างในรอบแต่ละหนึ่งปีของคุณ และแน่นอนค่ะ ชีวิตเนี่ยมันก็มักจะเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีปะปนกันไป บางคนเนี่ยช่วงอายุนั้นเนี่ยอาจจะเจอจุดเปลี่ยนของชีวิตไปเลยก็ได้ คุณเคยลองนั่งคิดจินตนาการแบบนุ่นไหมคะ เราเนี่ยจะสรรหานิยามคำว่าชีวิตเนี่ย ให้มันดูทางการ ปรัชญาอะไรมากมายไปทำไม บางคนเนี่ยพอเจอคำถามเนี่ยชีวิตคืออะไรถึงกับไปไม่เป็นค่ะต้องนั่งคิดกันสักพักเลยทีเดียวใช่ค่ะคนคนนั้นก็คือนุ่นเอง <laughs> นุ่นคือหนึ่งในนั้นค่ะอาจจะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราคงผ่านการดูรายการหรือการฟัง เอ่อศาสนาหรือการฟัง เขาเรียกว่าอะไรบรรยายมาเยอะมั้งคะจากบุคคลที่เขาเป็นนักปรัชญานะหรือมีมุมมองชีวิตที่ออกไปทางทางการปรัชญาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้นุ่นเนี่ยพยายามนั่งคิดค่ะหาคำตอบให้ดูว่ามันจะต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งเนาะเหมือนบางทีไปจินตนาการตัวเองค่ะว่าวันหนึ่งมีคนมาถามว่าชีวิตคืออะไรเนี่ย จะตอบยังไง นุ่นก็เลยรู้สึกคิดเยอะไปหน่อยเหมือนจะพยายามสวมตัวเองให้เป็นนักปรัชญาค่ะทุกคน <laughs> แต่ที่จริงแล้วเนี่ยในสายจิตวิญญาณเนี่ย หรือการเดินทางจิตวิญญาณเนี่ยที่ผ่านมาของนุ่นเนี่ย มันทำให้เราได้หันกลับมาที่ตัวเองค่ะ ที่ใจตัวเองว่า คำตอบที่แท้จริงมันค่อนข้างที่จะเบสิก พื้นฐานแล้วก็เรียบง่ายค่ะและเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเจอมากับตัวจริงๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตสำหรับนุ่นเนี่ยมันมักก็คือเรื่องราวในชีวิต ของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ละช่วงชีวิตแต่ละอายุที่เราเจอนั่นแหละค่ะ เราสวมบทบาทมนุษย์ที่เกิดมาในโลกใบนี้ชาตินี้ และ เห็นและใช้ชีวิตไปตามสิ่งที่เราเป็น แต่สิ่งที่น่าเสียดายเนี่ยบางคนเนี่ยให้ชีวิตของอายุตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ย เป็นชีวิตที่ ให้เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะโดนผู้คนมากำหนดด้วยกรอบอะค่ะแรงกดดันจากคนอื่นหรือสังคมบรรทัดฐานที่เขาส่งต่อกันมาที่ตัดสินกันว่าต้องมีแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นต้องทำอย่างนี้ถึงจะเก่งจะรวยจะมีคนยอมรับต้องมีสิ่งนี้สิสิ่งนั้นสิถึงจะดูดี คนจะได้ยกย่องชื่นชม มันเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนบางทีเนี่ยเราก็เลยใช้ชีวิตตอนอายุนั้นเนี่ยด้วย เหมือนกรอบทางสังคมเนาะหรือแบบด้วยความเชื่อหรือเดินตามที่ใครบอกไว้ บางคนพ่อแม่แบบว่าเฮ้ยต้องทำอย่างนี้สิมันถึงจะแบบประสบความสำเร็จนะมันถึงจะดูดีโดยที่เราไม่ได้ใช้ความคิดของเราเองเลยเราเราแค่เชื่อในสิ่งที่พ่อแม่หรือใครบอกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าดีเราก็อยากจะทำแบบนั้นแต่ไอ้ที่ว่ามันดีอะค่ะทุกคนบางทีเนี่ยพอมันเป็นแล้วมีแล้วเนี่ยกลับไม่สุขใจค่ะภายนอกดูแลสบายดีนะคะแต่ภายในเนี่ยกลับกลวงว่างเหมือนอยากได้อะไรสักอย่างมาเติมเต็มค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่มันก็ไม่มีถูกผิดค่ะทุกคน ทุกคนมี free will ค่ะ สามารถเลือกประสบการณ์ชีวิตของตัวเองได้เนาะ และอีกนิยามหนึ่งค่ะ ที่นุ่นใส่ไปในคำว่าชีวิตค่ะ ก็คือชีวิตคือการเรียนรู้ คุณคงจะได้ยินมาเยอะนะคะ และคุณเนี่ยเป็นคนเรียนรู้มันด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะช่วงอายุตอนนั้นเนี่ย คุณจะเจอประสบการณ์หรือเจอตัวคุณในเวอร์ชั่นไหนนะคะ มีบทเรียนหนักๆ บททดสอบหนักๆ จุดเปลี่ยนของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่คุณเนี่ยได้เขียนมันลงมาเล่นเองค่ะ เพื่อเรียนรู้ชีวิตในช่วงนั้นๆของคุณ ทุกคนนะคะ มีช่วงเวลาที่เรียกว่า divine timing หรือเรียกว่าเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะทุกคน ซึ่งมันจะเกิดตลอดในช่วงชีวิตของคุณที่คุณดำเนินอยู่นั่นแหละค่ะ เพียงแต่มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะสมเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ความสุข ความเสียใจ ถ้าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดค่ะ นุ่นเลยมองว่าชีวิตคนเนี่ยมันมหัศจรรย์นะคะทุกคน มันก็เหมือนว่าคุณมีหนังสือชีวิตของคุณเล่มหนึ่งเลยนะ เหมือนเริ่มตั้งแต่บทนำประวัติผู้เขียนจนมาถึงสารบัญ และเริ่มที่หน้าแรก หน้าแรกก็คือหนึ่งขวบ จนถึงไปหน้าสุดท้าย ซึ่งเราอะค่ะ ก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าหน้าสุดท้ายของเราเนี่ยจะจบลงที่หน้าที่เท่าไหร่ มันคงต้องเริ่มเขียนหนังสือชีวิตเล่มนั้นเนี่ย ไปจน นุ่นว่ามันต้องเลยครึ่งทางของชีวิตไปแล้วค่ะ เราถึงจะเริ่มเห็นว่าเราเนี่ยจะจบที่หน้าสุดท้ายของหนังสือชีวิตเราเล่มนั้นอะที่หน้าเท่าไหร่ หรือบางทีเนี่ย เราอาจจะหยุดเรียน ไม่ใช่หยุดเรียนสิพูดผิดทุกคน เราอาจจะหยุดเขียนเนี่ยมันไปกระทันหันก็ได้ เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ทำให้เราเนี่ยต้องหยุดเขียนหนังสือของเราลงนะคะ หรือเราจะมีโอกาสเนี่ยได้เขียนมันจนจบเล่มไปถึงหน้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เลยก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตค่ะ คุณเคยจินตนาการไหมล่ะคะ ว่าของคุณเนี่ยจะเขียนจนถึงหน้าที่เท่าไหร่กันคะ ของนุ่นเนี่ยหน้าสุดท้ายที่แปดสิบเนี่ยนุ่นว่าก็หรูแล้วนะคะ ถึงนุ่นจะไม่อยากเขียนให้ถึงเยอะขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าชีวิตมันกำหนดให้เรายังต้องอยู่เนี่ย เราก็ต้องอยู่นะคะทุกคน และคลิปเนี้ย นุ่นเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเคล็ดลับที่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ที่ตลอดเส้นทางเนี่ยเนาะที่นุ่นเดินทางมา ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย ก็ได้รับคำแนะนำจากจักรวาลจาก Higher Self Spirit Guide หรือว่าจากซอสอะไรก็แล้วแต่ เป็นแล้วก็จากเหล่าสัญญาณนางฟ้าด้วยเนาะ นุ่นเรียกมันว่าเคล็ดลับดีกว่าทุกคนในการใช้ชีวิต ในความหมายของคำว่าชีวิตนะคะ แบบเมื่อคุณน่ะใช้ชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าชีวิตเนี่ยมันมีขึ้น มีลง มีดี มีร้ายเนาะ มีสุข มีเสียใจ มีความหวัง แล้วก็มาพร้อมความผิดหวัง มีเกิดใหม่ แล้วก็มีสูญเสีย วนกันอยู่อย่างนี้ คุณได้เรียนรู้ได้รับรู้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต ของคุณค่ะ หรือแม้กับกระทั่งโลกก็ตาม ที่เราอยู่ทุกวันนี้เนาะ คุณก็จะได้เห็นข่าวหรือได้รับประสบการณ์อะไรที่ได้ยินได้ฟังทั้งหลายทั้งแหล่ที่โลกเราเกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ แต่นุ่นอยากเนี่ย ให้คุณมองชีวิตแบบนี้ นุ่นเชื่อว่าหลายคนถ้าเดินทางบนจิตวิญญาณเนี่ยทุกคนจะต้องได้ยินคำนี้อยู่แล้ว เคยได้ยินเนาะ ก็คืออยากให้คุณเนี่ย เรียนรู้ชีวิตทุกอย่างและ มองชีวิตให้เป็นเหมือนเกม เกมที่คุณจะต้องผ่านด่านนั้นๆไปให้ได้ค่ะ แต่ละด่าน เราจะเจออะไรก็อยากให้คุณเนี่ยเก็บเกี่ยวสิ่งที่เจอให้ได้มากที่สุดเนาะ เมื่อเรามองชีวิตมันเป็นเกมแล้วอะค่ะทุกคน เราก็มักจะมีทริคหรือมีเคล็ดลับอยู่เสมอเนาะ มีสูตรพิเศษเนาะ เคยเล่นเกมกันไหมคะ ตอนเด็กๆอะเราก็มักจะมีแบบว่ามีสูตรเนาะ บางคนก็แบบเฮ้ยใช้สูตรนี้สิมันถึงจะผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเรามองชีวิตเป็นเกมแล้วอะค่ะ เราก็ ลองใส่ทริคหรือใส่เคล็ดลับใส่สูตรไปนะทุกคนเนาะ มันจะได้แก้ไข ด่านนั้นไปได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรในด่านชีวิตนั้นนะคะ เช่นแบบว่าคุณเจอความเสียใจอะ คุณก็ลองใส่สูตรบทเรียนให้มันไปว่าการเจอความเสียใจเนี่ย คุณได้บทเรียนอะไรจากเขา และคุณเนี่ยจะแก้เกมความเสียใจเนี่ยยังไง ให้คุณเนี่ย ผ่านมันไปด้วยใจและร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเล่นได้ในด่านต่อไป อย่างเช่นอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่ง เมื่อคุณเจอความผิดหวัง คุณจะแก้ความผิดหวังนี้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ให้กลายเป็นความหวัง เอาคำว่าผิดออกไป คุณก็จะเปลี่ยนความผิดหวังเนี่ย ให้มันกลายเป็นความหวังยังไง เปลี่ยนความผิดหวังใส่ทริคใส่สูตรลงไปให้กลายเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้คุณได้ไปต่อ ให้คุณได้มีความหวังกับชีวิตต่อ นี่คือตัวอย่างเนาะหรือเคล็ดลับในการใช้ชีวิตค่ะ ที่นุ่นมี กับตัวนุ่นเองเนาะ เมื่อคุณมองชีวิตคือเกมอะค่ะ มันจะดูแลง่ายขึ้นและเบาขึ้นค่ะทุกคน ให้คุณลองเก็บเกี่ยวชีวิต เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เจอให้ได้เยอะที่สุดในแต่ละด่านเนาะ ไม่ว่ามันจะดีหรือมันไม่ดี มันจะ มันจะร้ายหรือมันจะทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดสาหัสขนาดไหนอะค่ะ เพราะ บางทีนะคะทุกคนชีวิตมันเจออะไรหนักจนบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองเนาะ ว่าแบบ จริงๆนะแบบว่า ฉันเกิดมาทำไมวะหรือว่า ฉันเกิดมาแบบว่าผิดที่ผิดทางวะชีวิตมันถึงเป็นอย่างเงี้ยพอบางทีมนุษย์เราเนี่ยมันสุดแล้วอะทุกคน มันสุดจนบางทีมันคิดอะไรไม่ออกแล้วอะบางทีเราก็นั่นแหละเหมือนที่จักรวาลบอกแหละ ก็เพราะชีวิตมันคือเกมทุกคนเราอย่าไปมองให้มันเป็นแบบ มองเป็นจริงจังซีเรียส เธอลองมองให้มันเป็นเกมดูสิแล้วเธอจะรู้ว่าเธอจะผ่านด่านมันไปยังไง นั่นแหละค่ะนุ่นถึงบอกว่าพอเรารู้แล้วว่ามันอย่างเงี้ย เรารู้สึกรับรู้ตระหนัก แก้ไข ปล่อยวางและเก็บเกี่ยวความรู้สึกประสบการณ์ในทุกช่วงของชีวิตตรงนั้นให้มากที่สุด นะคะ มันคือยาชั้นดีเครื่องมือชั้นยอดนะคะ ความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณเจอมาในแต่ละอายุหรือแต่ละช่วงของคุณเนี่ย คือนุ่นว่ามันเป็นยาชั้นดีเลยแล้วก็เป็นเครื่องมือที่จะพาคุณเนี่ยไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอ เพราะทุกๆประสบการณ์เนี่ยทุกๆความรู้สึกที่คุณเจอเนี่ยเมื่อคุณได้เรียนรู้แล้วก็ได้สัมผัสมัน มันทำให้คุณเนี่ยแยกออกด้วยตัวคุณเองค่ะว่าคุณเนี่ยจะหยิบเครื่องมือชิ้นไหนในชีวิตของคุณเนี่ยออกมาใช้ ออกมาสู้ในแต่ละด่านแต่ละช่วงให้มันผ่านไปได้ บางทีเราไม่จำเป็นต้องผ่านด่านด้วยความสุขตลอดหรอกค่ะทุกคน ผ่านมันด้วยความทุกข์บ้างก็ได้เนาะเพราะความทุกข์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับวัคซีนค่ะ วัคซีนที่คอยปกป้องคุณ จาก เรื่องที่แย่มากๆมาเนี่ยบางทีพอคุณเคยได้รับวัคซีนมันมาแล้วเนี่ย จากความเป็นความเจ็บปวดความทุกข์มาแล้วเนี่ยมันเลยบรรเทาได้บ้างเวลาคุณเจอเรื่องที่แบบ ที่แบบแบบแย่มากๆกลับมาซ้ำอีกอย่างเงี้ยแบบพอพอคุณได้วัคซีนจากความทุกข์รอบนั้นแล้วอะค่ะมันมันเลยเอามาบรรเทาต่อได้เนาะเพราะชีวิตมันดำเนินต่อค่ะทุกคนมันดำเนินไป ทุกๆวัน มันไม่มียังมันยังไม่ใช่จุดจบอะเราจะต้องอยู่ไปจนอีกอายุเท่าไหร่อะมันคงไม่มีทางเดินที่เรียบง่ายตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนุ่นถึงบอกว่าการเก็บเกี่ยวความทุกข์ บทเรียนเนี่ยมันเป็นยาชั้นดีจริงๆที่มันจะทำให้กลายมาเป็นทริคเป็นสูตรที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านแต่ละด่านไปได้ค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาค่ะที่นุ่นเนี่ยเอามาฝากกันวันนี้เนาะและนุ่นขอทิ้งท้ายค่ะสิ่งที่นุ่นเนี่ยตกผลึกกับคำว่าชีวิตค่ะทุกคน ก็ อย่าอะไรกับอดีตค่ะ แต่จงซาบซึ้งกับมัน และจง enjoy กับปัจจุบันให้มากที่สุด อย่าไปคาดหวังกับอนาคต แต่พร้อมรับและตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะมาก็พอค่ะทุกคน แล้วคุณล่ะคะ ให้นิยามคำว่าชีวิตคือแบบไหนกัน ลองแชร์กันได้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่คือเนื้อหาที่นุ่นเอามาฝากและเอามาแชร์กับทุกคนในวันนี้เนาะ เช่นเคยค่ะ จักรวาลไม่เคยปล่อยให้คุณอยู่โดดเดี่ยวนะคะ เขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันนะคะทุกคน รักษาสุขภาพ รักษากายใจให้ผ่านพ้นช่วงเวลาพลังงานโลกช่วงนี้ไปกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ